สวัสดีค่ะ มาฟังพยากรณ์อากาศกับนุ้ยนะคะ ประจำวันศุกร์ที่ สามสิบ กันยายนค่ะ พร้อมกับไปเช็คสภาพอากาศนะคะ หลังจากพายุโนรูได้เคลื่อนผ่านไปประเทศพม่าแล้วนะคะ ว่าจะเป็นยังไงบ้าง แต่ก่อนอื่นที่เราจะไปรับฟังข่าวกันนั้น นุ้ยขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะ อิทธิพลของพายุโนรูนะคะ ที่เคลื่อนเข้าสู่ประเทศไทยทำให้มีผลกระทบค่ะ ฝนตกชั่วข้ามวันข้ามคืนเลยนะคะ และก็มีพื้นที่น้ำท่วมฉับพลันหลายพื้นที่ น้ำล้นตลิ่งค่ะ แม่น้ำหลายสายก็มีปริมาณน้ำเพิ่มมากขึ้น รวมทั้งเขื่อนหลายแห่งค่ะ เริ่มมีการระบายน้ำออกนะคะ และพายุดีเปรสชันโนรูนี้ค่ะ เช้านี้ก็ได้อ่อนกำลังลงเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรง ได้เข้าปกคลุมภาคกลางตอนบน ภาคเหนือตอนล่าง ทำให้ยังคงมีฝนตกหนักต่อเนื่องค่ะ และหลังจากพายุเคลื่อนผ่านไปประเทศเมียนมาแล้วนะคะ จะมีร่องมรสุมพาดผ่านค่ะ ทำให้ยังคงมีฝนตกต่อเนื่องหนักค่ะ ฝนฟ้าวันนี้ค่ะ เช้านี้หย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรง ที่อ่อนกำลังลงจากพายุโนรูค่ะ ได้ปกคลุมรอยต่อ จังหวัดเพชรบูรณ์ พิษณุโลก และพิจิตร ทำให้มีฝนตกหนักและเบาสลับกันไปรอบๆหย่อมความกดอากาศต่ำค่ะ และในช่วงบ่ายค่ำนี้ ฝนฟ้าคะนองตามปกติค่ะ และฝนก็จะเริ่มตกเพิ่มขึ้นกระจายตัวทุกภาคนะคะ เน้นภาคเหนือและภาคอีสานค่ะ และตอนนี้นะคะเรามาฟังลักษณะอากาศทั่วไปกันค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะนี่ขอกำลังใจจากทุกคนค่ะ ฝากกดถูกใจ กดติดตามและกดแชร์ให้นุ้ยด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ หย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงปกคลุมบริเวณภาคเหนือตอนล่าง ภาคกลางตอนบน และภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมมีกำลังแรงค่ะ ซึ่งลักษณะเช่นนี้นะคะทำให้ประเทศไทยมีฝนตกหนักบางแห่งในภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออกและภาคใต้ด้วยค่ะ พื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนัก พื้นที่สีเหลืองนะคะ ภาคเหนือมีฝนกระจายตัวร้อยละแปดสิบของพื้นที่ค่ะ อยู่บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ สุโขทัย ตาก กำแพงเพชร พิจิตร พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคอีสาน ฝนกระจายตัวร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ อยู่บริเวณจังหวัดเลย ชัยภูมิ นครราชสีมา บุรีรัมย์ และสุรินทร์ค่ะ ภาคกลาง กรุงเทพมหานครและปริมณฑล ฝนกระจายตัวร้อยละ เจ็ดสิบ ของพื้นที่นะคะ อยู่บริเวณจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท กาญจนบุรี และราชบุรีค่ะ ภาคตะวันออก เช่นเดียวกันนะคะ ร้อยละ เจ็ดสิบ ของพื้นที่ อยู่บริเวณจังหวัดระยอง จันทบุรี และตราดค่ะ ส่วนที่ภาคใต้ฝั่งตะวันตก ฝั่งอันดามัน ฝนกระจายตัวร้อยละ แปดสิบ ของพื้นที่ค่ะ บริเวณจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต และกระบี่ค่ะ สำหรับพื้นที่สีขาวนะคะ ทางภาคใต้ฝั่งตะวันออก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ เจ็ดสิบ ของพื้นที่ บริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช และสงขลาค่ะ ขอให้ผู้ที่อยู่ในบริเวณดังกล่าวนะคะ ระวังอันตรายค่ะ จากฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้ค่ะ และในช่วงวันที่ หนึ่ง ถึง สาม ตุลาคมนะคะ ประเทศไทยค่ะ ก็ยังคงมีฝนตกต่อเนื่องและมีฝนตกหนักบางแห่งนะคะ ก็เนื่องมาจากร่องมรสุมพัดผ่านภาคเหนือตอนล่าง ภาคกลางตอนบน และภาคตะวันออกค่ะ และยังมีมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังค่อนข้างแรงปกคลุมทะเลอันดามัน ภาคใต้ และอ่าวไทยอีกด้วยค่ะ หลังจากนั้นในช่วงวันที่ สี่ ถึง ห้า ตุลาคมค่ะ มวลอากาศเย็นจากจีนนะคะ จะแผ่ลงมาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และทะเลจีนใต้ค่ะ ส่งผลทำให้มีลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบนค่ะ ประกอบกับร่องมรสุมเลื่อนลงไปพาดผ่านบริเวณภาคกลางและภาคตะวันออก และในขณะที่มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมมีกำลังอ่อนลงด้วยค่ะ ซึ่งลักษณะเช่นนี้ทำให้บริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนลดลงค่ะ แต่ก็ยังคงมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณภาคเหนือตอนล่าง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ภาคกลาง ภาคตะวันออก และภาคใต้ค่ะ จบพยากรณ์อากาศนะคะ พบกับนุ้ยได้ใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ไว้เจอกันนะคะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย